นั่งบ่ได้ตัวเป็นพระเอกได้ละ
ฮะ
ให้โตได้เป็นพระเอกรับครูเอมออนเลยนี่
เป็นจังไดเป็นจังไหนข่อยบ่ได้ก่อนล้ำ
ไม่ละละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ได้เปล่าเด้อฟังเด้อมันมีข้อแม่แบบนี้
เพลิน
ขอแม่ยังอีก
หัวหน้าเอ๊ะหัวหน้าเปียแต่งมาว่าโตล่ำนั่งเอกนี่เล่นลูกก็ต้องเล่นเล่นแม่ก็ต้องเล่นเล่นให้ก็ต้องเล่นเล่นเอกก็ต้องเล่น
โอ
พระเอกก็คือการเล่นทั้งดีเล่นทั้งให้
้
ข่อยจะได้ข่อยจะได้ก่อนล้ำเพิ่นบ่ล่ะ
ลองเบิงไม่เวทีเพิ่นนี่ต้องเอาวิญญาณเสียงอีสานเข้าล่างเจ้าของมือเนี่ย
โอ้ย
ลองเบิง
เอาดีๆนะล่ะอย่าหายไข่หน้าไข่ตาได้เข้ามาไก่ได้อมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาสิล่ำเลียงอย่างก่อนมือเนี่ย
เอา
เขาสิล่ำเลียงอย่างดี
เรื่องที่เบิ้งเต้น้อยจนใหญ่
เลี้ยงอย่างล่ะ
เป็นเรื่องขึ้นซื้อของเสียงอีสาน
เลี้ยงอย่างบ่เนี่ย
ห้อยปานดำเหรอเนาะ
ห้อยปานดำ โอ้ยตะกี้นี่เบิ้งดีอีหลีเนาะห้อยปานดำเนาะ
เบิ่ง แมนบ่
สมัยเลี้ยงอันนั้นเมสที่เป็นเป็นที่เป็นนางเอกอีนวลพิมพ์นั่นตี
โอ้ย
เอา
นวลพิมพ์น่ะของคณะเฮาเออ
เอาเอาตี
มาคณะเพิ่นกับล้ำเดือนเพิ่นเนี่ยเนาะ
เอาปานดำนี่ผู้ใดล่ะ
เอาปานดำกับสิเป็นข่อยนี่ตัว
นางเอกเป็นไพ่บ่เนี่ย
นั่งเอกกับข่อยนี่ละ
ซื้อว่าจังใดล่ะ
เอาเอาเอาตอนนี้
เอาตอนใดล่ะ
เอาตอนบุญสู้มาพ่อท้องไข่
เออเอออาชีนางเบิ้งสนาเขาเป็น
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครบอกเนี่ย
มาคนเดิน เออบ่เนี่ยอ่ะ
ยัง
คันหูสี่มารถตู้แล้ว
ไม่ยังอ่ะ
เป็นยัง
โอ้ยหาได้ล่ำเป็นเมนกกันได้เนาะ
เศร้าเศร้าเขาเอาเป็นผู้เออ
เยอะเอารถทดตู้มาแล้วไม่ได้ล่ำ
เออเออเออเอา
เอาเลยเนาะ
เออเอาเลยเอาเอาเอาลง
โอ้ยเนาะ
บอกเด้ออุ้ย
อาจจะเป็น
เอาดิดิ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกูได้รับทั้งเวทีเสียงอีสาน
เอาลองเบิ่งดูล่ะ
กิน บ่เป็นอยู่บ่ได้
สวดสวดเนี่ยทั้งหน้าสวดสวดเนี่ย
ลำได้อีหลี
ช่วยกันเด้อ หัวใจห่วงแต่น้ำสาว ตั้งแต่เขาหนล่างมันอังสวงเอาเรื่อง เกิดเป็นชายเขาเสียสู้สัตว์ตัวใจคือพ่อแม่ตอนนั้นแม่ไอ้มักน้องสัญญาไว้ว่าบ่ลืม
ปาดมันคือปล่อยไฟใช่ปะ
เอากระลำก่อนเราดิ ถ้าเบิ่งไปเจ้าน้อยแห่งคือ
คือไฟ
มายืดซึมหายใจสั่นพรสวรรค์เท่าบ่ทรงผมบุญสู้ได้ยืนงงพอกำแพงกีดกันจนถึงบ้านนอดวางตาย
มาดีมาดีมาดี
นี่แหละมองข่อยน้ำตะกี้ คิดพ่อน้ำตะกี้จะบอกเอาข่อยใส่
เจ้าลูกมาล้ำซะมา
บอกพ่อสมัยเจ้าของน้ำเสียงอีสาน
ใจสิไว้คิดเห็นหน้าท้องไข่นางเท้าว่าเป็นตาอยู
ท้องไข่กินบ่ขี่ขึ้นมาผู้ใหญ่แห้งแต่
่ เหตุให้ผมบุญสู
กิน้ข้าวหลาย
อันคิดหลังอดบ่ได้ ท้องไข่สู้อยู่จังได้ น้อนาง น้อง เขาต้องเริ่มออกมาแต่พี่เด้
เตี้ย
บ้านบางนี่คือจำได้ดีแท้
คอยอยู่กลางเด้
บ้า
ไม่ดำยืนกลางพี่เด้
พ่อมาหอดบางนี่หากเป็นทีเงื่อนสถาน คิดเห็นคำสาบานอยู่เดินสั้นเงื่อนนอก ตาเหลียวมองขวาใส่ว่าแม่นใหญ่วันหน้ามันด่าเจ้าหากบ่แมน หรือแม่นแฟนบักไอท้องไข่สู่ผู้จมหาบ่เนาะ บ้าเลยสีถามสีสอนในเหลืองสงสัย ขอโทษเด้อคุณย่ายยาสุอำบึงไว้ สาวท่องไขอยู่เฮือนนี่ตั้งแต่หลายหลายปีเล่าอยู่นี่หรือบอบอยายวันหน้าไม่ใหญ่เท่าเราตายจ่อยหรือว่ายังโทษเถอะครับไม่ใหญ่
แม่นเด็กน้อยบ้านใดล่ะพี่น้องคือมาเอิ่นข่อยไม่ไงไม่ไงคือลึงกัน
ป้า ดเสียงบอกก็คือไม่ใช่ดำไอ้นายมันก็ที่ตายก็ไม่ใช่ดำอีกด้วยวันนี้
โอ้ย
กวาอยู่
เฮ้ยเนาะ
แม่ใหญ่ครับ
ว่าจังไหนลูกลา
แม่ใหญ่อยู่บ้านหลังนี้นั่นหูจักคนซื้อว่าท้องไข่บ่ครับ
โอ้ เกิดเมื่อว่านขั้นเมื่อก่อนจะได้ทั้งหูว่าสาวท้องไข่ท้องไข่เถอะ แม่นผู้ใดเดยวนี่ลา สาวท้องไข่เมิดบ้านทับคอนี่แม่นโตที่ถามหานี่เฮียนหลังนี่ก็มีแต่แม่นี่แหละซื้อท้องไข่ผู้เดียวนั่นล่ะ
ฮะ นี่ตีครับท้องไข่น่ะ
เออแม่นี่แหละซื้อท้องว้า
เท้า
เท่า
โอ้ว
เท้า
เออเออจำได้แล้วจำได้แล้ว
ไม่อยากว่าเนี่ย
มองนี่ละคอยซื้อซีดีเสียงอีสานนั่น
เขาเป็นยังกันนะ
เพิ่นสิจีบกันโอ้ติเออ
โอ้โอ้ย
เท้า
โอ้ยเถ่าจังไหนข่อยบ่หูจักเจ้าแม่
โอ้ยจื้อผัวบ่ได้ตีเดี๋ยวนี้แม่
อุ้ยอุบาย
เอา
อุ้ยแม่นเด็กน้อยบ้านไหนจะกล้ามาเป็นผัวข่อยแท้
กะไอ้คำพ้อยเด้บุญสู้มาเกิดใหม่เด้นี่
คำพ้อย
เออ
เอาคำพ้อยผัวเมียในตายไปได้ยี่สิบกว่าปีแล้วตะลูกหลา สาวท้องไข่สลดลาฟังว่าจากบุญสู้กาว
โอ้ยคิดฮอดซีดีเก่าเลยเนาะป่านนี้อยู่น้ำเฮียนไผเนาะ
ได้อีหลีได้อีหลี
อันเรื่องเล่าอดีตนั้นฉันจำได้หากบ่ลืม
โอ้ยมาปอดศาสตร์นี่ก็ยังผู้งามคือเก่าอยู่
ความหากเคยป้าปืมหลดมาเปลี่ยนเป็นตมปานเกินโคมบ่อลาเพชรเฟือนลงในท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มึงอย่าล่ำคือเพิ่นไหลเด้อ กูยานมึงไปน้ำเพิ่น
ป้าดคืออีหลีเนาะ
กูเลยสิลืมก่อนล้ำ ได้แต่มองใจโอโสกี่กันสวาดตั้งแต่ชาติก่อนกี่บุญสู้เจ้าได้เล่ามา
มาสัตว์นี่คือพี่ค่ะแต่ท้องไข่ไหม
บุญหักไหลทอฟ้าฉันบ่คิดตีเตือนนอนความเพียรความบังจังโยมาป่านนี้ ป้าดเสียงคือให้เนาะ
ว่าแม่นเพิ่นมาเล่นเองเอาโลด
หลายสิบปีแต่ตัวอายตายไป
เดี๋ยวแม่แม่เอาเงินแม่เอาเงินเอาเงิน
ขอบคุณค่ะ
อันได้แต่ท้องไข่ที่บุญสู้บ่ได้ตี เจ๊ก้อยเอามาให้บุญสู้เด้อ
บุญสู้ยั่งพอเลยว่าไห้ท้องไข่ไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เดี่ยวนะครับ
หากคือมีพี่เจ้ามาเฝ้าแม่นางเฮียง
โอ้ยท้องไข่สานี่มาขนหลายแท้
อุ้ย บ่หลายจังใดเนาะ อันอันนี้มาหน่อยๆหนึ่งเด้เนี่ยสาขาใหญ่หลายก็เนี่ย อันนี้มันบ่เที่ยงถือเป็นเรื่องสังขารการเวลา หมุนไปอายุไม่เลยเคลื่อน และแม่นปีเดือนสิหมุนใหญ่คำสาบานกับชายบอกเคยได้แปรเปลี่ยน สาจะถือต่อตั้งเอาปูนแต้มการฟ้าตีน
โอ้ยคิดฮอดซีดีเก่า
ขอพิสูจน์บัดนี้ท้องไข่ที่พิสูจน์คำพ้อยเด้บัดนี้
โอ้ย
ต้องพิสูจน์ค่ะคำพ้อยโตแทนต้องมีห้อยการปูนแดง
มันคือจือได้แฮะ
เอาอีหลีตี
เออ
ฮะ และขอพิสูจน์ให้รู้สิ้นเพื่อเป็นสิ่งยืนยันตลอดฉันกับเธอ ยังเสือต้องคงไว้
สิ สิเฮ็ดหยังเกาะ
พิสูจน์แล้วเนาะ
แม่แม่ทายมาพิสูจน์มองใดน่ะ
ฮะ
พิสูจน์ใส่
เบิ่งมองใด
ตีน
เอามองอื่นบ่ได้ติ
บ่ได้เพราะว่าการไว้บังตีน
โอ้โอ้เอาเอาสัตว์เอา
ตีนข้างใดข้างซ้ายตี
ข้างซ้าย
ซ้ายตี
เออ
เอาพิสูจน์
โอ้
ละ
เนาะ
ยัง
บ่แม่นปานแดงแล้วล่ะแม่ว่า
ไม่อยากอ่ะ
เป็นหยัง
มึงเหยียบขี่มากค่ะ
เอาล่ะมันสิถึงเวลาเพิ่นมื้อนี้เวลาเพิ่นบ่หลาย
เออ